เปิดตัวแล้วว่อนเน็ต ภาพหลุดสองซุปตาร์คู่นี้แหละสวยหล่อเหมาะสมกันที่สุด เปิดตัวคู่รักป้ายแดงแห่งวงการระหว่างไบรท์ วชิรวิชญ์และเนเน่ พรณพันธ์ ที่ทั้งคู่ต่างออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ หลังถูกจับตามองมีภาพหลุดสวีทหวานที่ญี่ปุ่น ล่าสุดชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาเคลื่อนไหวหลังหนุ่มไบรท์ออกมายอมรับว่า ตนนั้นได้คบหาสาวเนเน่โดยโพสต์ภาพในอดีต ที่เคยเจอทั้งคู่ที่ห้างสรรพสินค้าที่นิวซีแลนด์ โดยระบุข้อความบอกว่าเมื่อวานน้องไบรท์ วชิรวิชญ์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตนนั้นคบหากับน้องเนเน่ นี่เจอสองคนที่นิวซีแลนด์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นฉันไม่รู้จักเนเน่จ้า ฮ่าฮ่างานนี้ก็ต้องโฟกัสไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่สวยเท่เหมาะสมกันจริงๆจ้า ค่ะท่านผู้ชมคะต้องยอมรับว่าระหว่างสาวเนเน่ พรณพันธ์และไบรท์ วชิรวิชญ์นั้น ชาวเน็ตต่างมีความเห็นว่าทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักป้ายแดงที่เหมาะสมกันสุดๆ เพราะทั้งคู่นั้นดูเหมือนจะมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนๆกัน แต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองจะเป็นอย่างไรนั้นเราคงต้องรอดูกันต่อไป เอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ ขอให้การคบหาดูใจกันเป็นความรักที่ยืนยาวตลอดไปค่ะ